ป๊าดบ่แม่นน้อยๆเด้นี่จักบ่ล่ะนี่ บ่อเลี้ยงหนูบ้านโคกล่ามพี่น้องเอ้ยบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ เพีย คักขนาดได้เปิดแสงก่อน พูดน่ะ หนูน้อยอาศัยอยู่ ตามหลืบตามหู เนี่ย เอา จักบ่อเนี่ย
ร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยยี่สิบเดี๋ยวเบิ่งแสง ร้อยยี่สิบ เอาหยังให้มันกินแน่นี่แต่ละมื้อแต่ละเว็น
เอา หญ้าหวาน แล้วก็เอาข้าวโพดหัวหาร
อืม อ่า ขายได้ หลายรุ่นแล้วเด้เนาะครับ เห็นปะ ขายได้หลายรุ่นแล้ว
ประมาณ สิบ สิบ สิบห้าหุ่นไป
โอ้
จะเลี้ยงมันเนี่ย สิบห้าหุ่นรู้ มีมีสิบเนี่ย
อืม อันนี้อันนี้เขาต้องปกไว้วะ
อันนี้ โอ้แม่นเนาะอันนี้เขาอันนี้ มันจะโปกก็เบิดแล้วเราพบโปกมันก็มันก็ออก
อ๋อ
อันนี้หนูรุ่นเล็ก เนี่ย
อืมซองได้ปะครับซองได้ปะ
ได้
โอ้นี่นี่นี่เออเอออ่า อ๋อ ต้องมีหูซองให้มันไปอีกอีกบ่อหนึ่งบ่
แม่ ตุลา
อ๋อนึกว่าไอ้ นึกว่าให้มันอยู่บ่อเดียวแล้วก็อยู่จั่งซี้ เราเราต้องเฮ็ดรูให้มันพร้อม
แม่เฮ็ดหัวก่อน
โอ้
เดือนตุลามีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าบ่อ
ในเดือนอันนี้พอเดือนตุลาป่ะครับ
เดือนตุลาเดือนตุลานี่เก้าบ่อ
อืม
เก้าบ่อ บ่อละ ย่างสูงกว่า สิบห้าตัว
อืม
ลดลงมาสิบสอง
อันนี้อันนี้แต่ละบ่อนี่มีมีมีจักตัว
ม
แต่ละแต่ละบ่อ
ี มี ย่างสูงอ่ะ
ครับ
สิบห้าตัว ย่างต่ำกว่าสิบสอง
อ๋อ ครับ
สิบสองหรือสิบตัว
โอ้ สองก๊อกต่อ สองสองสองก๊อกเนาะ
แม่นสอง วันนี้อันนี้
อืม
นี่แหละครู
อ๋ออ๋อเฮ็ดรูให้มันพร้อมติเฮ็ดเฮ็ด
แม่หูไป
นี่เด้นี่เบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องนี่เฮ็ดรูพร้อม
เออให้หูไป
บ่แม่นเฮ็ดไอ้เฮ็ด ธรรมดาซื่อๆนี่นะให้มันมา
เจาะรู
ไหนมาส่องพอหล่อแพแลเนี่ยอ๋อให้มันทะลุไปหากันไอ้ไอ้ไอ้ว่าให้มันทะลุมีรูได้ส้นแล้วก็ออกมาเบิ่งอ๋อ
เวลาเขาทำความสะอาด
ครับ
ทำความสะอาดติดตั้งนี้
อา
ติดตั้งนี้แล้ว บัดนี้เขาไปตั้งพุ่น
อืม
บัดนี้ หนูสิอะไรมาฟังนี้
อืม แก้ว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  นี่นี่เบิ่ง ตอนนี้เขาส้นไปหม้องอื่น
หัวบัว
<laughs> ว่า
หัวบัว
ได้หยังมาน้อครับ
เอาเอามาปลูกปลูกแค่อันนั้นแล้วก็ชิปหามือ
<laughs> เออ
แล้วก็เออกินแค่นึง
นี่แหละครับคือบรรยากาศนี่เห็นบ่นี่ฟาร์มหนู ฟาร์มหนูครับ
แมลงเอาเลี้ยวให้
ฟาร์มฟาร์มหนูซื้อซื้อฟาร์มหนูหยังเนี่ยครับ
พ่อประเสริฐพาพร
ฟาร์มหนูพ่อประเสริฐพาพร ใครอยากได้หนูก็มาเอาเด้อ เฮีย ขายขายจังไดนี่
โลละสองร้อย
โลละสองร้อยบ้านโคกล่ามพิกัดหนองสองห้องครับ จังหวัดขอนแก่น มีเบอร์โทรถิ่มไว้บ่
อันนี้ตัวเล็ก
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหญ่เบิ่งเบิ่งตัวใหญ่ใส่ตัวใหญ่ครับ อืม
อันนี้ตัวจะขาย
โอ้
อันนี้ตัวขาย
อยู่กันหลายตัวเลยตัวนี้พวกนี้พวกนี้เพิ่นอยากอายเพิ่นนี่ละ
อันนี้อันนี้ตัวขาย
อ๋อพอมันจะขายแล้ว
พร้อมจะขายเนี่ยแบบนี้
อืมอันนี้ตัวใหญ่
พร้อมจะขายเมยูสิบห้าข้อ
อ๋อสิบห้าคอก
ห้าข้อ
อ๋อเขาได้หมดได้พุ่นอ๋อมีทอ
เขาก็เขียนไว้เขาก็เขาก็เขียนไว้ว่า
ครับ ครับครับ
เออมันเกิดตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ครับ
เขาพอเกิด มันก็เขียนไว้สินะ
อืม ครับ
เนี่ยเกิดมาน่ะอ่า
เออ
รุ่นเล็กก็มา
ครับ
รุ่นเล็ก
อืม
รุ่นใหญ่ไอ้ต้นใหญ่
ครับเอาจดไว้
เกิดนั้นจะขาย
โทรของตาประเสริฐเอานี่เอาลูก
บอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่หาเที่ยเขาเจ้าติดต่ออยากอยากได้อ่าเบอร์โทรเบอร์หยังครับ
ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งแปดหก
หนึ่งหนึ่งแปดหก
เออ
อ่าใครอยากได้ก็ติดต่อมาเบอร์นี้ล่ะ
เออเบอร์นี้แหละที่ได้มาเบอร์นี้แหละเพราะว่า ขายสดละสองร้อย
ครับ
ทำให้โลละห้าสิบบาท
ครับ
อืม
เออโอเค
อืม
นี่ตัวใหญ่บ่นี่โอ้พุ่นน่ะ
เออมันก็ฟังพูดมันก็
นั่นเลือดเข้าไปแล้ว <laughs>
สิเขียนใส่กระดาษว่าพ่อประเสริฐให้
อ่ะเปิดเปิดเปิด ว่าบ่อยู่แล้วไปพุ่นแล้ว
ยังพูดหมดแล้ว
<laughs> อ่าได้ยินเสียงได้ยินเสียง
มา ฟังนี้
อ่าเบิ่ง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  นี่อยู่พี่พี่นะไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาทุกคนนะเปิด
อะไรอะไร
เอาอันนี้อันนี้มีก๊อกน้ำมันพร้อมป่ะเนี่ย
มีพร้อม
นะดีนี่แหละ
มีออกน้ำ
ความสะอาดนี่สำคัญที่สุด ความสะอาดสำคัญที่สุด
เอา เอาตัวเล็กวะ
ฮะ
เอาตัวเล็กวะเอาตัวน้อยวะ
ตัวเล็กตัวน้อยได้แล้ว ได้ตัวตัวใหญ่
บ่แม่นตัวน้อยก็นั่นอีกนะ
ว่ามีอีกบ่ไปไปไปเบิ้งไปเบิ้ง
มี
ไปเบิ้งตัวน้อยไป
เอาตั้ง
ไปโอเคครับไปเบิ้งตัวน้อย อ่าเดี๋ยวเบิ้งตัวน้อย นี่นี่ตัวน้อยเห็นป่ะครับ ใส่ใส่ใส่
กองอยู่นี่
โอ้ยนี่ตัวน้อยนี่ตัวน้อยเห็นป่ะพี่น้อง
เห็นไหม
โอ้ยอุ้ยรุ่นตะหักไปใส่บ้านได้เป็นอยู่ เออนี่ลูกลูกลูกนี่นี่เห็นเบิ้งชัดๆนะตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย
ตัวน้อยก็มี
ป้าดมันไม่น้อยตัวนี้จักตัวนี่ สิบตัวนี่มั้งท่านละ
สิบวะสิบวะ
ใส่ไอ้บ่เห็นหรอกมันมันแม่มันหนีแล้ว
ค่อยระวังระวัง
อืมนี่สะอาดสะอาด
เอาเอา เอาตัวเล็กก็นี่อีกวะ
มีอีกวะ
นี่
ไปเบิ่งไปเบิ่งเบิ่งอ่าไปเบิ่งมีมี
เพิ่งมาหันว่าจีอะไรกัน
อ่าครับเบิ่งหันเป็นตัวตัว ตัวน้อยมีขน
บ่แม่นมันจีเท่าไหร่สินี่
แน่มันจะอะไรบ่ฮู้แล้ว เดี๋ยวนะ
เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเบิ่งอันนี้เห็นว่าบ่นี่เห็นว่า
มันจีเท่าไหร่
วันที่สิบหกอ่าพฤษพม หกสี่ อ่า อันนี้อันนี้วันที่เท่าไหร่
อันนี้ ว่าหันว่าสิบหกเด็ก
ครับ
นี่เขาต้องค่ายหรอกอันนี้อันนี้เลขแปด อันนี้สิบหก
ครับอ่า อันนี้น้อยน้อยน้อยสุดตัวแดงๆป่ะ แต่บ่แดง ใช่ล่ะ ใส่ใส่ใส่โอ้นี่ดี
นั่นละแดง
ไอ้แดงแดงนี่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 โอ้เนี่ย
ค่อยค่อย ค่อยใส่ค่อยใส่
นี่ได้แม่มันพอเรามาแล้วโอ้แม่แม่
นี่ละแม่มันจะสวบแม่มันจะสวบ
มันมันห่วงลูกแม่ห่วงลูกโอ้นี่
เออเร็วไป
นี่ตัวน้อยตัวน้อยแล้วแล้วเออนี่ตัวน้อย
เร็วไป พอ
ตัวน้อยพี่น้อง มีทุกรุ่นมีทุกไส้นี่เบิ้ง เบิ้งบรรยากาศ
อันนี้ออกมือนี่เด้เนี่ย
สะอาดสะอ้าน
ผมท่านเขียน
อ๋อนี่ออกมือนี่
เออมันเศร้า
ครับ
ยายเอามาเขียนนะ
เออบ่ได้เขียนบ่ได้เขียนป้ายทะเบียนบ่ได้เขียนวันที่ เออนี่แหละครับ สุดยอดสุดยอด บ้านโคกรามครับมีฟาร์มหนูแล้วก็สะอาดสะอ้าน นะครับนี่ฟาร์มหนูพ่อประเสริฐพาพรครับบ้านโคกราม ฟาร์มหนูสะอาด แล้วก็ขายบ่แพงครับราคากันเองลูกทุ่งลูกทุ่งเฮาเลยอยากกินหนู
ยาย
เพราะว่าจะเป็นเทศกาลใดก็ตาม
นี่ก็บ่ มือเศร้าก็บ่ทันเขียน
เออเออสิเขียนดอก
มาเฮ็ดเฮียนหน่อย เป็นตาชื่อ <laughs> มีอารมณ์สีพร้อมบ่ซิเนี่ย
พัดเขา
โอ้คักขนาด
ข้าว
นี่อ้วนอ่ะโอ้ยบรรยากาศลูกทุ่งสุดยอดครับ
สะอาดดีฟาร์มพ่อมาเกิด
ฟาร์มพ่อประเสริฐนี่แหละครับ
ผู้ใดติดต่อมา
อ่าไผติดต่อ
สนใจติดต่อได้ครับ
ไผสนใจก็ติดต่อมาครับ
ครับสนใจติดต่อได้
อ่า เบิ่งทั้ง Facebook อยู่ไสกะอีสาน YouTube อยู่ไสกะอีสาน พ่อประเสริฐแล้วว่าเราสิลดราคาให้เต็มที่ว่าซั่นว่า <laughs>
เต็มที่ครับ ที่
เฮ็ดหยังครับเนี่ย
ตัดหญ้าให้หนู
อ๋อ
นี่ได้หญ้าหญ้าให้หนู
นี่บ่นี่ตัดหญ้าให้หนู
เออนี่หญ้าให้หนู
อ่าหญ้า
หวาน
หญ้าหวานให้หนูพร้อม
หวานนี่ อันนี้ครับปลูกเองบ่คือจังไดครับ
ปลูกเอง
ปลูกเองปลูกน้องตัว
ปลูกหญ้าหวานให้หนูพร้อม
น้องคนไหนตัว
เออ ปลูกเองพ่อมันว่าจะได้
เออ
ปลูกน้องคนไหนตัว
กิน
เลี้ยงดูปานลูกปานหลานเนาะ
เลี้ยงดูปลาลูกปลาหลานคักก็ลูกเขาได้เลยนะ
โอ้ นี่แหละ
เออ
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทอง <laughs>
ตัวท้อง หาที่ละลูกเอ้ย
เอา ครับผมเอาฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่ไสกะอีสาน
แค่ตามแน่
มื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มหนูพ่อประเสริฐภาพรบ้านโคกล่ามครับตำบลหนองสองห้องอำเภอหนองสองจังหวัดขอนแก่นครับบ่แม่นน้อยๆเด้เนี่ยเบิ่งเบิ่งติล่ะ
ว้ายฟาร์มบักใหญ่เลย
โอ้ยฟาร์มบางใหญ่ครับหาที่ได้ได้
ใส่ใส่น้อย
มักใส่ใดใส่น้อยใส่ใหญ่ให้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ราคาก็บอกแล้วเบอร์โทรก็บอกแล้ว
สองร้อย
สนใจก็มาเอา
เอง
อ่าสนใจก็มาเอา เอาสำนี้ละครับผมขอบคุณสำหรับพี่น้องให้การติดตามรับชมครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ไก่ก็แช่เด้ อ
กดไลค์กดแชร์พร้อมครับ เนี่ยเบิ่ง อันคุณแม่เรา ตัดหญ้าหวานให้หนู
เออ หญ้าให้หนูเนี่ย หนูสิแหน
<laughs> เออ
หนูแหนได้เนี่ย
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า